สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องของกระแป๊บนะครับ ก็วันนี้จะมา reaction เอ่อ collab stage นะครับของลิซ่าในรายการ Youth with You นะครับ ก็วันนี้น้องกับทีมนะครับ ก็ได้ collab stage กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันว่าเป็นยังไงบ้างค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ คือเสียดายเหมือนกันที่น้องแบบไม่สามารถไปที่จีนได้น้องไม่สามไม่นั้นก็สามารถไปเต้นกับน้องๆได้แล้วอะแต่ว่าก็เข้าใจเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ไม่สามารถทำให้น้องเนี่ยไปไปเต้นได้อะนะ ก็เลยมาในรูปแบบนี้ โอ้ซูซินเราโอ้อาจารย์หลิว ผมยาว มาในแบบธีมสีแดงๆดำๆโอ้ยจบแล้ว คือมันดีมากๆเลยอะทุกคนลองไปไปดูกันเนาะแบบ เราก็รอวันที่ยี่สิบเก้าเนาะของเอ่อ collab กับ Lady Gaga ของวง blackpink เนาะแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีเอ่อ blackpink comeback เนาะก็อย่าลืมติดตามน้องแล้วก็วง blackpink ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ reaction เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกด subscribe ให้แป๊บด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ